ดูดวงชาวราศีเมษ ดวงใหญ่กินรอบโต๊ะ ดวงคนใจใหญ่ ดวงคนมีอำนาจ ดวงคนร่ำรวย ดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน รวยเลยรวย ดวงชาวราศีเมษใครๆก็อยากเกิดราศีนี้ เพราะว่าราศีนี้โดดเด่นด้วยอำนาจ เปรียบเหมือนดังนกอินทรี ที่โฉบเฉี่ยวสายตาว่องไว จะทำอะไรจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมด โชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาตกตำแหน่งที่ดีชาวราศีเมษจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รับทรัพย์หรือโชค โอกาสทองโอกาสโชคลาภจะได้พลิกผันแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะมีโชคลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนาจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์หรือโชคดวงชะตาเปิดพลิกจากร้ายกลายเป็นดี เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์เพราะฉะนั้นให้ท่านไปเที่ยว นะครับอย่าอยู่นิ่งนะครับผมแล้วดวงชะตาจะดี นะครับผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จตกตำแหน่งครอบครัวเพราะฉะนั้นรักครอบครัวให้มากดูแลครอบครัวให้ดี นะครับแล้วดวงคุณจะดีไปด้วย ครับผมท่านจะได้พบเจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายก็ต้องให้เกียรติกับผู้คนอย่าทำตัวเย่อหยิ่งหยิ่งผยองไม่ได้เพราะว่าราศีเมษมันโดดเด่นเนี่ย ใจมันถึงนะผมว่าบางทีมันก็เข้าใจผิดว่านะผมว่าเรามีอำนาจนะผมเพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้กลางๆแล้วดวงชะตาชีวิตของท่านจะเปิดไปตลอดชีวิต นะผมจิตใจที่ห่อเหี่ยวเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามีดปักตรงกลางใจเจื้อเจื้อเจื้อสามเจื้อ เราเรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวกับปัญหาต่างๆท่านควรที่จะต้องปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภ ซึ่งเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองครับผมอัศวินถือดาบ ครับปาดประหารศัตรูหมู่มาร จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด การมองการไกลถึงอนาคต การปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการพัฒนาอย่างก้าวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีจะมีข่าวดีการมองการไกลถึงอนาคตการพลิกเปลี่ยนบ่งบอกถึงบุญกุศลวาสนาจะทำอะไรก็ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ารุมมากินโต๊ะก็ได้นะครับผมในเมื่อท่านกินเขามาเยอะครับผมถึงเวลาแล้ว การยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่งท่านจะเจริญรุ่งเรืองท่านจะเหนือกว่าคนอื่นใด ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินช่วงชะตาบางช่วงอาจจะต้องขี้เหนียว แต่ยังไงก็แล้วแต่ชาวราศีเมษ นะครับตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำ จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด จิตใจที่ห่อเหี่ยวจิตใจที่มีอำนาจบางครั้งมันสับสนงงงวยขึ้นขึ้นลงลง แต่ว่าท่านจะได้เป็นที่สองยังไม่ได้เป็นที่หนึ่ง ครับผมแต่เมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาจะตกตำแหน่งเอ็มเพส ครับผมทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโตหานคู่เกิดความแช่มชื่น ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย ครับผมเจริญรุ่งเรืองรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป ครับผมจะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชค ครับผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาในสิ่งที่ใช่ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะได้ค้นพบได้พบได้เจอท่านอาจจะสับสนงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่างเอาแน่เอานอนไม่ได้ ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาเอ็มมาโลตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่าน ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอ ฟ้าผ่าลงมาเปี้ยงนะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแน่นอนแต่ว่าตัวท่านก็จะรอดพ้นทุกครั้งไป อัศวินขี่ม้าขาวถือดาบปาดประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ ปีศาจหมู่มารจะยอมแพ้แพ้พ่ายในโชคชะตาท่านจะได้ นับรอดพ้นและปกปิดซ่อนเร้นถ้าดวงชะตาเป็นดวงชะตาวัยรุ่นพร้อมที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวขอทำนายว่า ท่านจะปกปิดซ่อนเร้นเมื่อถึงเวลาท่านจะได้ดีดตัวหนีออกมาจากความยากลำบากความยากจนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันโดนกดทับเอาไว้แต่ถ้าท่านไม่เคยสร้างคุณงามความดีเลยจงรีบสร้างเดี๋ยวนี้ นะครับอย่างเช่นอะไรสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐาน นะครับสร้างคุณงามความดีกับตัวท่านเองไม่ต้องไปทำกับใครนะครับสร้างกับตัวเองก่อนถึงจะได้ดี ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคตกตำแหน่งนะครับมีคนบางคนเข้ามาในครอบครัวของท่าน เข้ามาเอาอกเอาใจเข้ามาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาแล้วเอาอกเอาใจต้องการอะไรต้องการตัวท่านนั่นเอง นกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ครับชาลอตเกิดขึ้นในโชคชะตามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับผมจัดแจงจัดหนักจัดเต็มม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสมเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ครับข่าวดีบังเกิดครับผมพระราชาถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับผมครับเรื่องราวต่างๆที่ทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิมรู้สึกอึดอัดนะครับรู้สึกมีอำนาจผสมปะปนกันไปเนี่ยครับผมจะเริ่มแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมหนี้สินต่างๆท่านจะหมดหนี้หมดสินนะครับผมขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวย รายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษนะครับผมจะรวยขึ้น นะครับผม พลังอำนาจจะฮึกเหิมด้วยอำนาจบารมีวาสนา การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับผมเมื่อพระอาทิตย์ดับอัสดงก็คือพระอาทิตย์ตกให้ท่านหลบหลีกปิดประตูหนีเข้าบ้าน ครับผมถ้าท่านไม่เชื่อนะครับผมมันไม่มีอะไรต้องเสียนะครับผมก็หลบไว้ก่อน นะครับผมหลบไว้ก่อนนะครับเมื่อพระอาทิตย์ตกแล้วหลบเข้าบ้าน เราต้องการอะไรเราก็ต้องการเฮงเราต้องการรวยเราต้องการปังนะครับผมนะครับเราออกเมื่อแสงสว่างบังเกิด ครับผมโชคชะตาของท่านแปลกกว่าชาวบ้านท่านมีโอกาสได้เหรียญใหญ่เหรียญเบอร์เริ่มดวงใหญ่กินรอบโต๊ะ ดวงคนใจใหญ่ใจถึงแบบนี้รวยเลยรวย นะครับผมรางวัลแจ็คพอตใหญ่เกิดขึ้นก็ได้นะครับผมถูกรางวัลที่1 72 ล้านหรือว่ามีมรดกก้อนโตที่ดินขายได้ ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด จัดแจงทำตามวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณี ชะตาชีวิตรับทรัพย์ จะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้านขอทำนายว่าชาวราศีเมษต่อแต่นี้ไปดวงคนใจใหญ่ใจถึงจะเกิดขึ้นกับตัวท่านจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายรวยเลยรวยต่อแต่นี้ไปนะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ทิปหมอซันได้นะครับถูกใจคลิปนี้นะครับผมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ นะครับผมหมอซันจะได้ทำคลิปดีๆให้แก่ท่านมากมายนะครับสวัสดีครับ